คุณผู้ชมคุณผู้ฟังระหว่างภาคโฆษณา ถามกันเข้ามาเยอะมากเรื่องหมาแก่ทุบโต๊ะ พรุ่งนี้ ผมจะเปิดความในใจเรื่องทุบโต๊ะก็แล้วกันแต่นาทีนี้เราจะไปกันที่คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรค
รองหัวหน้าพรรคประชาชน
ประชาชน
ใช่ค่ะพรรคประชาชน
ขอเช็คคิวซักฟอกรัฐบาลพ่อเลี้ยงสักนิดหนึ่งจะเอากันเมื่อไหร่อย่างไร
ใช่ ใช่เห็นวางไว้คร่าวๆนะ ยังไม่ได้กำหนดรายละเอียดลึกว่าน่าจะเป็นมีนา
โอเค
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละอืม
ดังนั้นดังนั้นขอสอบทานขอเช็คคิวซักฟอกรัฐบาลพ่อเลี้ยงสักนิดหนึ่ง
เห็นเขามีการตั้งธงตั้งทีมวางประเด็นอะไรต่างๆด้วยนะ ทีมผู้บริหารของเขาลงมาจัดการอะไรต่างๆ เดี๋ยวลองไปคุยไส้ในกันแล้วกัน กับคุณสิริกัญญา สวัสดีค่ะ คุณสิริกัญญาคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณดนัยคุณอมรรัตน์สวัสดีประชาชนที่รับฟังทุกคนค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณไหมขอเช็คคิวซักฟอกรัฐบาลพ่อเลี้ยงหน่อยจะยื่นกันเมื่อไหร่
ค่ะ
วางไว้ยังไงคะ
ค่ะ
อืม
น่าจะยื่นประมาณกลางกุมภาค่ะ
ยื่นกลางกุมภา
แล้วก็
แล้วซักฟอก
ค่ะแล้วก็ให้ให้เวลารัฐบาลไปเตรียม
อืม
เวลาที่ว่างแล้วก็เข้ามาประชุมที่สภาค่ะก็น่าจะไม่ปลายกุมภาก็ต้นมีนาค่ะ
ครับ ถ้าไม่ปลายกุมภาก็ต้นมีนาคงจะได้ฟังกันนะครับ
อืม
ถูกค่ะ
จัดทัพจัดแถวจัดกระบวนการในการที่จะนำไปสู่การยื่นซักฟอกกันไว้อย่างไรครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเรารวบรวมข้อมูลรวบรวมความผิดเนี่ยมาเป็นระยะเวลา เกือบปีกว่าๆแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยของที่มีเนี่ยก็เข้มข้นมากนะคะแล้วก็ยังคงเติมเรื่องกันมาได้เรื่อยๆนะคะทุกวันนี้เราก็พยายามที่จะ รวบรวมเนี่ยก็มีเรื่องใหม่มาให้เราได้ได้ เตรียมเตรียมข้อมูลกันเรื่อยๆเลยค่ะก็เตรียมตอนแรกเนี่ยก็มี
ครับ
แนวคิดนะคะมาว่าเราควรที่จะ อภิปรายเฉพาะพรรคใดพรรคหนึ่งไหมนะคะเฉพาะพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเพื่อให้พรรคร่วมเนี่ยระส่ำระสายกันเองนะคะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าปรากฏว่านะคะตอนนี้เนี่ยความผิดที่เราไปพบเนี่ยครบทุกพรรคแล้วนะคะครบทุกพรรคร่วมรัฐบาลแล้วนะคะก็ก
ครบทุกพรร็
อืม
คงจะได้
คเลยเหรอ
มีครบหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะเราก็คงไม่ไม่เสียโอกาสนี้ในการที่จะ
อืม
ยื่นซักฟอกครบทุก ครบทุกพรรคร่วมรัฐบาลครบ
ทุกพรรคร่วมอืม
เกือบเกือบทุกรัฐมนตรีนะคะรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีที่ถึงแม้ว่าจะเข้ามาทำงานได้ไม่นานเนี่ยแต่ว่าก็มีความผิดพลาดเป็นที่ประจักษ์ที่เราสามารถที่จะ
ครับ ครับ ครับ
อภิปรายไม่ไว้วางใจได้เลยค่ะ
ครับเป้าใหญ่พรรคเพื่อไทยแน่ๆเป้าใหญ่ภูมิใจไทยแน่ๆนอกจากเป้าใหญ่เพื่อไทยเป้าใหญ่ภูมิใจไทยยังมีเป้าใหญ่ที่พรรคไหนอีกบ้างครับ
ค่ะก็ยังไงเป้าใหญ่ก็ยังคงเป็นพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยค่ะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็ก็ก็มี รัฐมนตรีที่มาจากพรรคร่วมทั้งรวมไทยสร้างชาตินะคะทั้ง โอ้เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวรู้ตัวรัฐมนตรีเลยเพราะว่าบางพรรคนี่ก็มีคนเดียวนะคะเดี๋ยวเขาจะได้มีโอกาสเตรียมตัวค่ะตามธรรมเนียมของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเราคงจะต้องเอ่ออุบชื่อนะคะหรือว่าสาระสำคัญเอาไว้
<laughs> ไม่กี่คน บางพรรครัฐมนตรีไม่กี่คน อืม
ครับ
ก่อนนะคะเพื่อที่จะทำให้
ครับ ครับ
การฟังอภิปรายเนี่ยน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับ ถามพรรคร่วมรัฐบาลร่วมรัฐบาลที่เป็นพรรคใหม่นิดนึงพรรคกล้าทำนี่ติดโผด้วยไหมครับกล้าทำ
โอ้ก็ต้องบอกว่าติดค่ะ <laughs>
ด้วยเหรอ
อ่าติดติดติดอ่า
อันนี้ ติดด้วยค่ะติดด้วยแน่นอนค่ะนี่ก็เราก็กำลังกำลังพัฒนากันอยู่เลยเรื่องนี้นะคะแล้วก็ ก็คงจะต้องติดตามกันดูค่ะว่าจะเป็นเรื่องไหนค่ะก็คงจะเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้ค่ะ
โอเค โอเคประชาธิปัตย์
นี่ค่ะ
อ๋อเพิ่งมาก็โดนด้วยเหรอเพิ่งมาเลยนะอืม
ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
สรุป เพื่อไทยโดนภูมิใจไทยโดนรวมไทยสร้างชาติโดน
โดน
มาใหม่ๆอย่างกล้าทำก็โดน
ประชาธิปัตย์ก็ไม่เว้น
มาใหม่ๆอย่างประชาธิปัตย์ก็โดนชาติไทยซึ่งมีหนึ่งเดียวโดนไหม
โดนค่ะ
เฮ้ย
แสดงว่าทั่วหน้าจริงๆเหรอคะ
เอ๊ะพี่ท็อปของผมก็โดนด้วยเหรอพี่ท็อปของผมอะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องรอติดตามดูเลยว่าเรื่องเนี่ยมันจะเรื่องราวมันจะเป็นเรื่องแบบไหนนะคะที่ที่จะไปจนถึง รัฐมนตรีจากพรรคร่วมทุกพรรคได้นะคะ
โอเค
อันนี้เราต้องขอบอกทางรัฐบาลว่าอย่าเพิ่งรีบปรับคอรอมอเราต้องบอกว่า รัฐบาล หนึ่งปีที่ผ่านมาก็มีการปรับคอรอมอค่อนข้างถี่นะคะแล้วก็บางเรื่องเนี่ยเราก็คงต้องตัดทิ้งไปเลยเพราะว่ารัฐมนตรีไปแล้วนะคะเดี๋ยวคงต้องมีวิธีการที่จะ ยื่นเรื่องเรื่องนี้ให้กับทาง
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวปรับใหม่อีกรอบนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะวุ่นวายกันนะคะรอรอให้พ้นช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนแล้วค่อยปรับคอรอมอนะคะต้อง
ครับ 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 ครับ
อ๋อ
ส่งสารถึงทางรัฐบาลค่ะ
ครับ ครับ คุณหมายไม่ต้องห่วงธรรมชาติของการเมืองถ้าจะปรับครม.เขาจะปรับหลังศึกซักฟอก
หลังอภิปราย อืม
สบายใจ
ค่ะ
สบายใจได้แต่คราวนี้ประชาชาติผมไม่ถามทวีสอดส่องโดนแง่แง่
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โดนไอ้เรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยแหละชัดเจนถูกไหมฮะ
ชั้นสิบสี่อืม
ถูกค่ะก็ยังยืนยันค่ะว่าเราไม่ได้จะอภิปรายคุณทักษิณโดยตรงแน่นอนแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมสองมาตรฐานค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าที่เห็นเราอาจจะยังไม่ได้พูดเพราะว่ามันอาจจะ ไปกระทบกับการเคลื่อนขบวนในเรื่องของการนิรโทษกรรมหรือว่าอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าพอตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็คงจะเดินหน้าเต็มสูบในเรื่องนี้ค่ะ
ครับครับ ครับครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสงสัยว่าทำไมก่อนหน้านี้เราเงียบเรามีเหตุผลของเราเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ดังนั้นดังนั้นประชาชาติคุณทวีสอดส่องเต็มๆก็คือเรื่องชั้นสิบสี่เรื่องป่วยทิพย์ประมาณนั้นอันนี้ชัดเจน
ไม่รอด
อันนี้ชัดเจนรวมไทยสร้างชาติมันเป็นเรื่องนโยบายหรือมันเป็นเรื่องทุจริตสงสัยจัง
ค่ะ มีทั้งคู่เลยค่ะเอ่อเรื่องนโยบาย
ทั้งนโยบายด้วยทั้งทุจริตด้วยเหรอ
ค่ะ เรื่องนโยบายเราเราก็คงคุยกันชัดๆไปแล้วหลายรอบในเรื่องของพลังงานนะคะ เรื่องของการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียนครั้งที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ซึ่งเราข้อจริงเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าคุณพีรพันธ์เองก็มีบทบาทสำคัญที่ที่จะทำให้เกิดการชะลอนะคะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยใส่เกียร์ว่างเต็มเต็มสูบในเรื่องนี้นะคะ
ครับ
แต่ความผิดก่อนหน้าก็ยังมีอยู่
ครับ
เพราะว่า สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ไม่ใช่เป็นล็อตแรกนะคะ ล็อตแรกเนี่ย ห้าพัน เมกะวัตต์เนี่ยอยู่ในมือของคุณพีรพันธ์นะคะ
โอเค
อันนี้เดี๋ยวเราก็คงจะต้องได้มา
อืมเรื่อง
ครับ
คุยกันแต่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีคนเดียวนะคะ
พลังงาน
ของพรรครวมไทยสร้างชาติที่เราจะอภิปรายครั้งนี้ค่ะ
ครับ
โอ
ไม่ใช่พีร้พันธ์คนเดียว
เขามีสี่คน
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องอุบไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเขามีไม่กี่คนค่ะ
อย่าบอกว่าโดนหมดนะอืม
สรุปรวมไทยสร้างชาติเจอทั้งนโยบายและเจอทั้งทุจริต
ค่ะ
ประเด็นทุจริต ที่ส่อทุจริตที่ชวนให้ตั้งคำถามมากที่สุดเห็นจะเป็นเรื่อง ห้าพัน เมกะวัตต์ไม่ใช่ สามพันหกร้อย ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
เรื่องพลังงานหมุนเวียน ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
พลังพลังงาน
ค่ะ
พลังงานหมุนเวียน
หมุนเวียนที่รับซื้อไปก่อนหน้านี้
รับอืม
ห้าพัน เมกะวัตต์ตรงนั้นมีทั้งประเด็นในเชิงนโยบายและมีคำถามในเชิงทุจริตด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกค่ะ
อืม
ชัดเจนโอ้โหนี่บอกข้อสอบผมเยอะเลยนะเนี่ย
อืม
จริงๆหลายเรื่องก็ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นข่าวอยู่แล้ว
พอเดาได้อืม
แล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องเอามา
อืมอืมอืม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งในการอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะแล้วก็เป็นอย่างที่คุณดนัยพูดว่าเรื่องหลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารงานผิดพลาดนะคะซึ่งความล้มเหลวแบบนี้เนี่ยสร้างปัญหาสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเนี่ยหลายครั้งมากกว่าคอร์รัปชันซะอีกแต่ว่าเราเดาใจประชาชน
อืม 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 ครับ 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 ครับ
นะคะว่าอยากจะฟังในเรื่องที่เป็นการทุจริตคอร์รัปชันมากเราก็เลยให้น้ำหนักตรงนั้นค่อนข้างมากกว่าเรื่องของการบริหารงานผิดพลาดค่ะ
ครับ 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 ครับกรณีของคุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ หลักๆเลยจะเป็นเรื่องนโยบายหรือเป็นเรื่องทุจริต หลักๆของคุณพีรพันธ์ที่จะตั้งข้อกล่าวหากันเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะเอ่อก็คงจะเป็นทั้งสองเรื่องค่ะ
อ่าทั้งสอง
ซึ่งเดี๋ยวก็
อืม
ประเด็น
คงจะได้เห็นกันในตอนที่เอ่อเขียนตัว
อืม ครับ
คำยื่น
ครับ
อภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะ
ครับ ครับ
บรรยายว่ามันมีความผิดอะไรอยู่บ้างค่ะ
ครับ ครับไปเขย่าคุณพีรพันธ์เยอะๆรัฐบาลเขาหัวเราะนะ
อ๋อ จะไปเห็นตอนนั้น
เขาไม่ได้เขาไม่ได้น้ำน้ำตาไหลนะไปเขย่าคุณพีรพันธ์เยอะๆเผลอๆรัฐบาลเขาหัวเราะเลยนะเนี่ย คุณสิริกัญญา
ค่ะเผลอๆเราอาจจะได้ พรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคใหม่ไหมคะถ้าเกิดไปเขย่ามากๆแต่ว่าเราก็เราคงยังต้องยึดหลักเรื่องของความตรงไปตรงมาค่ะว่า
<laughs> อ๋อ ขยับเยอะๆ
ครับ
เรื่องการเมืองเรื่องสมการการเมืองเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเราไปโฟกัสตรงนั้นมากๆเนี่ยเราก็จะพลาดโอกาสที่จะได้ นำเสนอเรื่องราวที่เป็นปัญหาให้กับสังคมค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยเราก็เลยเดินหน้าไม่ไม่เลือกไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
ครับ ครับ
ใครมีแผลเราเปิดหมดนะคะ
ครับประชาธิปัตย์นี่เป็นเรื่องนโยบายหรือเป็นเรื่องทุจริตอะประชาธิปัตย์ แปลกใจจัง
เป็น เป็น เป็นเรื่องทุจริตที่ ที่คาบเกี่ยวกันมาค่ะ ซึ่งเราก็คงจะต้อง
อ๋อคาบเกี่ยวมา
เอ่อ เดินหน้าที่จะ เอ่อ พุ่งเป้าไปที่รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงในปัจจุบันด้วยค่ะ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีเรื่องที่คาบเกี่ยวกันสองยุคตั้งแต่ยุค
อ๋อทุจริต
บิ๊กป๊อตและก็ลากมาถึงเสี่ยต่อว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ
มันไปเริ่มต้น ชงกันตั้งแต่สมัยบิ๊กป๊อตว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้บิ๊กป๊อตไปเป็นฝ่ายค้านแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเช็คบิลได้แค่เสี่ยต่อคนเดียวถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
เป็นเรื่องแต่งตั้งโยก
อืม
ตายละเดี๋ยวเราจะพูดแบบว่าลงในรายละเอียดเยอะเกิน
ย้ายหรือเป็นเรื่องของการจัดซื้อ เดี๋ยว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 แต่งตั้งโยก
อ่ะ
ไปเดี๋ยวดิฉันจะ
ย้ายหรือว่าจัดซื้อ
เออ
เดี๋ยวดิฉันจะมีปัญหากับ กับคนที่อภิปรายแน่เลย เดี๋ยวจะสามารถที่จะเตรียมตัวล่วงหน้ากันได้นะคะ แล้วเราจะทำให้การ
อ่ะอุบไว้
เหรอฮะ
อภิปราย
ไม่บอก
เหรอฮะ
นี้ไม่
ไม่บอกว่า
เหรอฮะ
ไม่สดนะคะอันนี้คงต้องขออุบเอาไว้นะคะ
แต่งตั้งยกย้ายหรือทุจริต
เข้าใจเข้าใจแต่เรื่องที่มันโชงมาตั้งแต่สมัย บิ๊กป๊อตเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกมันมีอยู่สักสองสามเรื่องเท่านั้นแหละที่ที่รู้ๆกันที่ที่เขานินทากันเยอะๆประมาณนั้นน่ะนะครับ แต่คราวนี้แต่คราวนี้กล้าทำผมนึกไม่ออกกล้าทำทุจริตหรือนโยบาย
เอ่อ เป็นทุจริตเชิงนโยบายนี่แหละค่ะ <laughs>
ทุจริตเชิงนโยบาย
อืม
อ๋อปุ๋ยคนละครึ่งเหรอฮะ
ต่อเนื่องป่ะอืม
ปุ๋ยคนละครึ่งเหรอฮะ
พูดไม่ได้จริงๆค่ะ พูดไม่ได้จริงๆค่ะ เป็นการเปิดเผยสาระสำคัญค่ะ
เหรอฮะ
อ๋อ
บอกข้อสอบมากเกินไปแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
เอาเป็นทุจริตเชิงนโยบายสำหรับกล้าทำสำหรับกระทรวงเกษตร อย่าบอกว่าเป็นเป็นโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะอืม
ไม่น่าจะใช่ค่ะ มีอะไรที่ ที่ เอ่อ น่าจะเกินความคาดหมายไปมากกว่านั้นค่ะ
อ๋อเกินความคาดหมายกว่านี้ไม่ใช่ปุ๋ยคนละครึ่ง
อ๋อเหรอฮะมีอะไรที่ มีอะไรที่
มันต่อเนื่องจาก รัฐบาลจากชุดก่อนปะคะ
เอ่อ
จากรัฐมนตรีคน
ไม่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของ ของรัฐบาลนี้เลยค่ะ
ของรัฐบาลนี้เลยของรัฐมนตรีคนนี้เลยอืม
อ๋อของรัฐบาลนี้เลยอืม ส่วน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 ภูมิใจไทยผมว่า อันดับแรกเลยก็คือเขากระโดงนั่นแหละผมว่า
อืม หมุดหมายหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องที่สังคมสนใจเป็นอย่างมากค่ะ ยังไงก็คงจะต้องเอาเข้ามาย้ำ แต่ว่าก็ ก็มีข้อมูลเพิ่มเติม มีหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ ที่น่าจะทำให้ ทำให้เรื่องนี้เนี่ยกลับมาสดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมมีข้อมูลเพิ่มเติม
มีข้อมูลใหม่ที่จะทำให้ประเด็นเขากระโดงกลับมาสดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่นี่ จองกฐินข้ามศตวรรษเลยนะเนี่ยสมัยลุงตู่ก็จองกฐินเขากระโดงมาวันนี้ก็เขากระโดงอีกนะเนี่ย
หมายถึงภูมิใจไทย
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็น
แต่มีข้อมูลใหม่แต่มีข้อมูลใหม่
มันจะมี มีธีมหลักๆอันหนึ่งนะคะ ที่ ที่เราเนี่ย เอ่อ ทำงานกันอยู่ แล้วก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการสารงานต่อ จากรัฐบาลประยุทธ์นะคะ มาที่รัฐบาลเศรษฐาและแพทองธารนะคะ ในหลายเรื่องที่ที่เอ่อมันเป็นความผิดพลาดการทุจริตที่เริ่มต้นจากรัฐบาลประยุทธ์
อืม
แต่ว่าพอมาถึงรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้มีการเอ่อแก้ไขปัญหาแล้วเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการทุจริตในครั้งนี้ด้วยหลายเรื่องเลยด้วยกันนะคะ
อืม อืม
อืม
หลายเรื่องเนี่ยตอนเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็ยังเอ่อยังอภิปราย
เขาก็โดนแหละ แต่รุ่นนั้นประยุทธ์
โจมตีในเรื่องนี้อยู่
ก็โดน
แต่ว่าพอมาเป็นรัฐบาลเสร็จปุ๊บก็กลับนิ่งเงียบแล้วก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ
ไม่แก้ไข
อืม
มันแทนไม่มีการแก้ไขแต่อย่างใด
อ๋อไม่ได้แก้ไข
อืม
ไม่ได้ใช่ไม่ไม่ใช่แค่ไม่แก้ไขค่ะ
อืม
แต่ว่าเข้าไปมีส่วนร่วมเลยนะคะ
มีส่วนร่วม
อ๋อครับ
เนี่ยเราก็
ช่วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอ
เราก็คงจะ
มีส่วนร่วมช่วย
อนุญาต
ต้อง
ขออนุญาตจอดป้ายที่พรรคเพื่อไทยของกระผมพรรคเพื่อไทยของกระผมจะโดนอะไรเป็นหลักอะไรรองระหว่างนโยบายกับทุจริตอะไรหลักอะไรรองครับ
อะไรเป็นไม้เด็ดคะ อืม
ค่ะเอ่อมีทั้งมีทั้งเอ่อนโยบายแล้วก็ทุจริตนะคะเอ่อแต่ว่าในส่วนที่เป็นของนายกรัฐมนตรีเองเราก็คงต้องยอมรับว่าเอ่อในส่วนที่นโยบายจะเยอะกว่านะคะ
อืม
อืม
เอ่อเพราะว่าด้วยความที่อ่ะก็เพิ่งเข้ามาได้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 ไม่นาน แต่ว่าเอ่อ ผลงานในด้านของการที่จะเอ่อผิดพลาดในเรื่องของนโยบายเนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์ในหลาย ๆ เรื่อง เราก็คงจะให้น้ำหนักในส่วนนั้นค่อนข้างมากสำหรับตัวนายกรัฐมนตรีในฐานะ
ครับ
ผู้นำรัฐบาลค่ะ
ครับครับ
แล้วก็ในส่วนของทุจริตก็จะมีมีเสริมเข้ามาในหลายเรื่องค่ะ
ฟังไปฟังมาผมเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยหนักที่สุดเห็นจะเป็นเรื่องความผิดพลาดในเชิงนโยบายกระมัง หรือนโยบายที่คาดได้ว่าจะสร้างความเสียหายในอนาคตมากมายมหาศาลเข้าใจว่าน้ำหนักมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเอ่อจะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าสำหรับตัวนายกรัฐมนตรีจะเน้นไปเรื่องทางด้านนโยบายมากกว่า แต่มีทุจริตด้วยนะคะเอ่อแต่ว่าทางในส่วนของเอ่อรัฐมนตรีคนอื่นๆของเพื่อไทยนะคะ
อืม อืม
ต้องบอกว่าก็มีมีในเรื่องของการเอ่อทุจริตแน่นอนค่ะ
อ๋อผมถ้าให้ผมเดานะ ผมเข้าใจว่าคุณไหมโฟกัสไปที่งบซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลของของของพรรคเพื่อไทย
อันนี้เบาไปไหมคะ
เบาไป
อ๋อ
อันนี้
อีกเหรอฮะ
ใช้คำว่าเบาไปแสดงว่าต้องเป็นประเด็นที่แรงกว่านี้เหรอ
งบ งบประมาณงบซอฟต์พาวเวอร์นี่ยังเบาไปอีกเหรอฮะ
อาจจะเบาไปสักนิดค่ะ <laughs> อาจจะ อาจจะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเอ่อประเด็นหลักสำหรับรอบนี้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูค่ะจะเข้าไปแทรกอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
โอเค โอเค โอเค
แต่ว่าเอ่อมีอะไรที่ที่ที่หนักๆกว่านั้นแน่นอน
โอเคได้ครับแค่นี้ก็เยอะแล้วคุณไหมกราบขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
อืม พอเห็นภาพแล้ว อืม
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณสิริกัญญาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
รองหัวหน้าพรรคประชาชนคุณสิริกัญญาตันสกุล เดี๋ยวเขาจะยื่นกุมภา
วันนี้ คุยกับไหมสนุกนะ
อืม มั่นใจมีข้อมูล
ได้เห็นภาพอะไรบางประการ
ค่ะ
พรรคบางพรรคผมคาดไม่ถึง
อืม
อย่างเช่นกระทรวงทรัพย์
เออ
เป็นเรื่องที่ชงกันมาตั้งแต่สมัยบิ๊กป๊อดอ่ะ
ค่ะแล้วก็
พัชรวาท
ต่อมา ถึงตอนนี้ก็โดนด้วย เสียบต่อมาโดนเลยอืม
แต่ทั้งหลายทั้งปวงจะถูกจะผิด คนที่ตัดสินคงไม่ใช่เราล่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถ้าคิดว่าทุจริตหลังการอภิปราย
ก็ไปต่อ
พรรคประชาชนก็ควรจะไปต่อก็ควรจะไปยื่นที่ปปชและให้ไปจอดป้ายที่กระบวนการยุติธรรม
ยื่นต่อไปปปช ใช่ให้เดินต่อไงกระบวนการตรวจสอบต้องเดินหน้าต่อ
นะโอเค